แนวทางการบริหารราชการและการใช้จ่ายงบประมาณ กรณีที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยครบวาระการดำรงตำแหน่งนะครับ แล้วในช่วงนั้นเนี่ยท่านปลัด ปฏิบัติหน้าที่นายก สามารถที่จะบริหารราชการในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องอะไรได้บ้าง และในเรื่องไหนที่เขาห้ามนะครับเขาห้ามปลัดที่ปฏิบัติหน้าที่นายกเนี่ยดำเนินกิจกรรมหรือโครงการในการใช้งบประมาณ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องนี้กันนะครับคุณผู้ชม ในเรื่องนี้นะครับก็เนื่องจากว่า อบตนะครับอบตก็คือท่านนายกและท่านสมาชิกเนี่ยจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะครับและตั้งแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยจนถึงก่อนวันเลือกตั้ง ท่านปลัดเนี่ยก็จะปฏิบัติหน้าที่นายก ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีประเด็นข้อสงสัยที่หลายคนยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะสามารถบริหารราชการการใช้จ่ายงบประมาณ การดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ สามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือแจ้งแนวทางปฏิบัตินะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดว2451 ลงวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับคุณผู้ชม ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการบริหารราชการและการใช้เงินงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลในช่วงระยะเวลา 180 วัน ทีนี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 ช่วงด้วยกัน ก็คือช่วง 180 วันก่อนครบวาระ และช่วงที่ 2 ก็คือช่วงระหว่าง ครบวาระไปแล้วก็คือ 28 พฤศจิกายน ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งนะตรงนี้เนี่ย จะอยู่ในข้อที่ 2 ของหนังสือฉบับนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับคุณผู้ชมว่า เขาได้วางแนวทางปฏิบัติยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ในมาตรา 64 วรรคท้าย กำหนดให้ในระหว่างที่ ไม่มีนายก อบตเนี่ย กฎหมายกำหนดให้ปลัดนะครับปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับปลัดไม่ได้รักษาราชการแทนนะครับแต่ว่าปฏิบัติหน้าที่นายกอบต ปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็นนะครับได้เป็นการชั่วคราวจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย โดยในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็นเนี่ย เป็นกรณีที่จำเป็นจะต้องดำเนินการ เราขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับก็คือ การปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็นหมายถึง เป็นกรณีที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการ และถ้าหากเราไม่ดำเนินการเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล ก่อให้เกิดความเสียหายแต่ต่อราชการต่ออบต.ก่อให้เกิดความเดือดร้อน กับประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับถ้าเข้าข่ายตรงนี้เนี่ย จึงจะดำเนินการได้นะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นกรณีจำเป็น และจะต้องไม่ใช่การดำเนินโครงการหรือกิจกรรมใหม่นะครับไม่ใช่การดำเนินการหรือโครงการหรือกิจกรรมใหม่หรือโครงการกิจกรรมที่ปกติเนี่ยไม่ได้ดำเนินการในช่วงดังกล่าว รวมถึงในเรื่องของการจัดบริการสาธารณะกิจกรรมสาธารณะหรือการบริหารงานภายในของอบต.ในเชิงการบริหารที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนตรงนี้งดเลยนะครับ งดเลยนะครับ จะต้องไม่ใช่โครงการกิจกรรมใหม่ โครงการที่ปกติไม่ได้ดำเนินการในช่วงดังกล่าว การจัด กิจกรรมสาธารณะ หรือ บริการสาธารณะหรือการบริหารงานภายใน ในเชิงบริหารที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันนี้ให้งดทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การดำเนินการที่ปลัด ปฏิบัติหน้าที่นายกสามารถกระทำได้ยกตัวอย่างเช่น การช่วยเหลือประชาชนที่เกิดสาธารณภัยหรือภัยพิบัติแบบนี้จำเป็นไม่ดำเนินการอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับเกิดประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือการบริหารงานภายในองค์การบริหารส่วนตำบลที่เป็นงานประจำ รวมถึงการดำเนินการในเรื่องเฉพาะเช่นการบริหารงานบุคคลการบริหารการคลังการพัสดุตรงนี้นะครับสามารถทำได้ที่เป็นลักษณะการบริหารงานประจำ งานบุคคลที่เป็นงานประจำการเงินการคลังการพัสดุที่เป็นงานประจำตรงนี้สามารถทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มีหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะครับว่าให้ดูแนวทางนะครับแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ราชการกรณีไม่มีผู้บริหารท้องถิ่นตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยว7308ลงวันที่7ธันวาคม2563เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนำเอาหนังสือฉบับนี้มาพูดคุยต่อไปด้วยนะครับว่าในหนังสือฉบับนี้เขาขยายความไปยังไงนะครับทีนี้เราสรุป ในตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ ในช่วงระยะเวลา 28 พฤศจิกายน 2568 ไปจนถึง 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งเนี่ย ก็คือนายกหมดวาระไปแล้วนายกอบต.หมดวาระแล้วนะครับปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกให้ปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็น เป็นเรื่องที่ต้องจำเป็นต้องดำเนินการหากไม่ดำเนินการก่อให้เกิดความเสียหายกับราชการกับอบต.เกิดความเดือดร้อนกับประชาชน นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่เราต้องทำนะครับ และก็จะต้องไม่ใช่การดำเนินโครงการที่เป็นลักษณะของโครงการกิจกรรมใหม่ หรือรวมถึงการจัดบริการสาธารณะ กิจกรรมสาธารณะหรือในการบริหารงานภายในของอบต.ซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วน ตรงนี้ให้งดเอาไว้ก่อนเลยนะครับ การที่จะทำได้ก็คือในเรื่องของภัยพิบัติเป็นต้น การบริหารงานประจำการเงินการคลังการพัสดุที่เป็นงานประจำทำได้ทีนี้เขาบอกว่าให้ไปดูแนวทางตามหนังสือว7308 เดี๋ยวเราไปดูในหนังสือฉบับนี้ด้วยนะครับในหนังสือฉบับนี้นะครับ เป็นหนังสือกระทรวงมหาดไทยนะครับ เลขที่ว7308 ลงวันที่ 7 ธันวาคม 63 เรื่องแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ราชการกรณีไม่มีผู้บริหารท้องถิ่นอันนี้เขาจะขยายความให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในข้อที่2นะครับ ในข้อที่2ของหนังสือฉบับนี้เนี่ยบอกว่า กระทรวงมหาดไทยเขาเคยซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการบริหารงานของปลัดในฐานะของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นายก ระหว่างที่ไม่มีนายกเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พระราชบัญญัติเทศบาล พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ตามหนังสือว670 ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2547 ตรงนี้นะครับ โดยสรุปเนี่ยในหนังสือฉบับนี้นะครับ ก็คือว่าปลัดควรจะบริหารงานให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ ก็คือภารกิจหรือกิจการใดหากสามารถรอการดำเนินการเอาไว้ก่อน และก็ไม่เกิดความเสียหายแก่กิจการของท้องถิ่น หรือประโยชน์ของประชาชนโดยตรงอย่างชัดเจนตรงนี้นะครับ ก็ไม่สมควรจะดำเนินการจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งผู้บริหารเห็นไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยนะครับ งานเกี่ยวกับนโยบายและแผนงานของท้องถิ่น งานเกี่ยวกับการโอนงบประมาณ การเปลี่ยนแปลงโครงการที่ได้รับความเห็นชอบจากสภาแล้ว ทั้งหมดนี้นะครับ สมควรจะให้ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ได้รับการเลือกตั้งเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ให้ปลัดเนี่ยงดเอาไว้เลยนะครับ และหนังสือที่เกี่ยวข้องอีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับเลขที่ 1312 ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2553 นะครับเขาเป็นการหารือการปฏิบัติหน้าที่นายกของปลัดในเรื่องของการรับโอนพนักงานส่วนตำบลว่าสามารถกระทำได้หรือไม่นะครับ ซึ่งเขาได้ให้ นิยามความหมายของคำว่าจำเป็นตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ ว่าหมายถึงต้องทำขาดไม่ได้ ก็คือ ในกรณีตามหนังสือฉบับนี้โดยสรุปนะครับเขาบอกว่า ในการรับโอนเนี่ย เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่หารือมานะครับ ก็ไม่ได้พบว่า ไม่พบว่าการรับโอนพนักงานส่วนตำบลเนี่ยมีเหตุจำเป็นจะต้องทำหรือขาดไม่ได้ ซึ่งหากไม่รับโอนแล้วจะเกิดความเสียหายกับองค์การบริหารส่วนตำบล เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เข้าเงื่อนไขเรื่องนี้นะครับ คือขาดไม่ได้ต้องรับโอน ถ้าไม่รับโอนก็เกิดความเสียหาย เขาดูแล้วก็คือไม่ได้เข้าเงื่อนไข ไม่ได้ทำให้ มีความจำเป็นหรือก่อให้เกิดความเสียหายถ้าเราไม่รับโอน ตรงนี้ก็คือมิใช่กรณีที่ปลัด ในฐานะปฏิบัติหน้าที่นายกจะต้องรับโอนพนักงานส่วนตำบลดังกล่าว นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยการรับโอนพนักงานส่วนตำบลก็ยังไม่ได้เรื่องจำเป็นเร่งด่วน มีความสำคัญที่ต้องดำเนินการนะครับ การที่ไม่รับโอนก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายหรือ เสียหายกับหน่วยงานราชการแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการรับโอนพนักงานส่วนตำบลนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอให้ท่านนายกที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาก่อน จึงจะ ให้เขาปฏิบัติ ให้เขามีอำนาจในการรับโอนนะครับปลัดเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นายกก็ไม่ควรจะงดเอาไว้ก่อนตามหนังสือหารือฉบับนี้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางปฏิบัติกรณีที่ปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกในช่วงที่นายกเนี่ยเขาหมดวาระนะครับ เพราะนั้นเราสามารถปฏิบัติงานได้เท่าที่จำเป็น นะครับ เท่าที่จำเป็น แล้วก็งานโครงการกิจกรรมต่างๆ ก็ควรจะงดควรจะรอให้ผู้บริหารเข้ามาซะก่อนนะครับ จึงจะให้ดำเนินการต่อไปนั่นเองนะครับ